เรามาดูตัว library พื้นฐานหรือว่า standard library ในภาษา Rust กันนะครับ โดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น library array ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ โดยสร้างตัวฟังก์ชัน main กำหนดตัวแปรชื่อว่า myCity มีค่าเท่ากับในนี้นะครับเราก็จะใส่ตัว value ของใน array เข้าไป อันแรกเป็น Bangkok อันที่สองพัทยา อันที่สามนะครับภูเก็ต แบบนี้ เสร็จแล้ววิธีการที่เราจะดึงตัว element ภายใน array มาใช้งาน เราจะใช้ตัว for loop บอกว่า for แล้วก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว ผมให้กำหนดชื่อว่า city แล้วก็วน loop ในตัวแปร my city นะครับ ใน array my city นั่นเอง แล้วเราก็จะบอกว่าให้มัน print line print ตัว city แต่ละตัวออกมา มันก็จะได้ออกมานะครับ value แต่ละตัวที่อยู่ภายใน array Bangkok พัทยา ภูเก็ต อีกวิธีการหนึ่งนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยเราบอกว่า for ตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งนะครับกำหนดมา หนึ่งตัว for city in แล้วเราก็จะใส่ตัว refer หรือว่าตัว and ตามด้วยตัวแปร array นะครับ my city ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ print line city เหมือนเดิม รันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะออกมาได้เหมือนกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือในการใช้ method iter ผมจะ copy ตัวนี้ลงมา โดยเราเปลี่ยนจากการใช้งาน refer and ตัวนี้มาเพิ่มตัว method ชื่อว่า iter ลงไปนะครับ iter ก็มาจากการวนซ้ำ iteration ครับ run อีกครั้งหนึ่ง มันก็สามารถ run ออกมาได้เหมือนเดิม หรือนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกำหนดตัวแปรให้กับ element แต่ละตัวใหม่ อย่างเช่นผมบอกว่า let แล้วผมก็จะกำหนด array ใน array นี้มีตัวแปร มี city หนึ่ง city สอง city นะครับ สาม แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จับให้มันมีค่าเท่ากับ my city แล้วสมมติว่าเราต้องการ print line เฉพาะตัว city หนึ่ง ผมก็จะบอกว่า print มาแค่ตัว city หนึ่ง แบบนี้ กด run ตัวนี้นะครับ city หนึ่ง ก็คือตัว Bangkok มันก็จะ print มาเฉพาะตัวแรกก็คือด้านด้านหน้าสุดก็คือ Bangkok นั่นเอง Library ถัดมานะครับเรามาดู Library ตัว Character กันบ้าง ผมก็จะกำหนดตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวแปรชื่อว่า word มีค่าเท่ากับเราจะพิมพ์ภาษาไทยเข้าไป สมมติว่าเป็นมะพร้าวแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้งานตัว for loop กำหนดตัวแปรชื่อว่า character แล้วให้วน loop ในตัว word เราก็จะใช้ dot char นะครับ dot char นี่หมายถึง dot char นี้นะครับหมายถึงเราจะนำเอา element แต่ละตัวมอม้าสระอะพอพานรอเรือครับแต่ละตัวดึงมาใช้งาน แล้วเราก็จะบอกว่านะครับให้มัน print เราบอกว่าเอา character ใช้งานนะครับ dot escape unicode หมายความว่าเราจะดึง unicode ของตัว letter หรือว่าอักษรแต่ละตัวนี้ออกมานะครับผมก็จะ run ดู ตัวนี้นะครับสิ่งที่ได้ออกมาก็คือ Unicode ของแต่ละตัวมอม้านะครับก็คือตามนี้ตัวแรก ถัดมาสระอะก็คือตามนี้นะครับพอพานก็ตามนี้เลย อันนี้คือ Unicode ของตัวอักษรแต่ละตัวนั่นเอง Library ถัดมาเป็น Standard ของ Library Integer ครับผมจะยกตัวอย่างโดยกำหนดตัวแปรชื่อว่า sum number มีค่าเท่ากับ อันแรกเราจะกำหนด หนึ่งร้อย แล้วก็ underscore ยู แปด ตัวนี้หมายความว่า value หนึ่งร้อย type ของมันก็คือ unsigned integer แปด บิต แล้วกำหนดอีกตัวหนึ่ง ชื่อตัวแปรว่า other number ให้ value มา หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ type เป็น unsigned integer แปด บิตเหมือนกัน เสร็จแล้วเราบอกว่าเราจะ print line โดยจะ print ใช้ debug printing โดยนะครับเราก็จะเอาทั้งสองตัวเนี่ยมาบวกกัน โดยผมก็จะเอา sum number แล้วจะใช้งาน method check s แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยในวงเล็บก็คือ other number โดย check s ตัวนี้มันก็จะนำ value ของแต่ละตัวนะครับมาบวกกัน ลองรันดู ก็จะได้ก็จะได้ออกมาเป็นค่า sum ก็คือมี value อยู่ในนั้นก็คือ หนึ่งร้อย หรือถ้าเกิดเราอาจจะใส่ value ลงไปในนี้ก็ได้ สมมติว่าใส่ หนึ่ง เข้าไปแบบนี้ กดรันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเอา หนึ่งนะครับไปบวก ตัวเดิมใน sum number value ก็คือ หนึ่งร้อยบวกหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง